กิเลสคืออะไรมีแต่พูดกันว่าไปถอนกิเลสไปถอนกิเลสฆ่ากิเลสฆ่ากิเลส ไม่รู้จักวิธีเลยตามใจชอบ นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ ถ้าคุ้นเคย นั่งอยู่ในท้องแปดเดือนเก้าเดือนไม่เห็นว่าอะไร เดี๋ยวมาฝึกเอาใหม่เลยเป็นนิสัย นิสัยทางโลกีมันนิสัยมันไปง่าย เพราะฉะนั้นทวนกระแสนี่พระพุทธเจ้าทวนคำพูดของพระเจ้า ทวนกับพูดของโลกิยะให้เป็นโลกุตระ พระเจ้าทนทุกข์ทรมานลำบากตรากตรำกว่าจะได้ศีลธรรมมาสั่งสอน ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์เพื่ออะไรเพื่อ สั่งสอนสัตว์โลกให้ประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าจะได้ไม่ได้มาเกิดอีก นั่นความหมายของพระเจ้าสอนให้สัตว์โลกไม่ให้มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายเพราะการเกิดมันทุกข์ แล้วก็สวดทั้งสวดทั้งพิจารณาเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์ เป็นชาวไทยชาวพุทธถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าก็ตั้งใจปฏิบัติ นะเราอยู่ในโลก ก็เห็นอยู่ว่าความสุขมีตรงไหน เรามาดูลมเข้าลมออกมีความสุขไหมมีความสบายไหม คนเราชอบยุ่ง นั่นเห็นไหมล่ะไปทำโรงทานไปทำโรงทานนี่ห้ามไปนะถ้าไม่ห้ามเต็มวัดนี่แล้ว ทำโรงทานนั่นแหละทำบาป สิ่งไหนส่งเสริมกิเลสมันเป็นบาปพระถ้วยพระถงถากกิเลสในกิเลสหมดออกจากใจนั่นเป็นบุญ เราเสริมไม่เท่าไหร่ไม่พอหรอกเมื่อวานลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานก็ <coughs> ผมชอบแต่ไปทำโรงทานชอบไปทำโรงทาน ทานเป็นเป็นบุญทานไม่เป็นเป็นบาปเห็นไหมล่ะเรื่องพระยุ่งที่สุดก็เรื่องพระไม่ใช่หรือ เราไม่ได้กลั่นกรองว่าถูกต้องตามหลักธรรมพระวินัยหรือเปล่าถวายพระสงฆ์ เมื่อเวลาไม่ได้กลั่นกรองก็เอาถวายพระสงฆ์ถวายพระสงฆ์เข้ามาก็ไม่มาตัวเปล่า มีแต่เอาถวายพระสงฆ์ถวายพระสงฆ์ทำให้พระยุ่งตัวเราก็ยุ่ง เข้าใจไหมคนเราชอบยุ่งนั่นแหละ ไปทำบุญคือไปตัวเปล่า ตัวเราก็เบา เราเดินทางไปไหนมาไหนถ้าตัวเราไปเปล่าก็สบายถ้ามีสิ่งมีของก็ยุ่งยาก ไปวัดไปทำบุญก็ไปตัวเปล่าพระสงฆ์ก็เปล่า พระสงฆ์ก็เบาตัวเราก็เบา ไม่จะเข้าใจไหมล่ะถ้าไม่เข้าใจก็ว่าไปเอาบุญไปเอาบุญ นะ บางทีสิ่งของยังไม่ถวายพระสงฆ์หมดแล้ว นั่นแหละไปเอาบุญ <laughs> ไม่ใช่ไปทำบุญไปทำบุญไปหนักกับเบา ไม่พยายามเน้นหนักนะอดทนทนเอานั่นแหละพระใหม่ผู้มาฝึกฝนอบรมใหม่ก็เหมือนกัน อดใจได้เป็นพระ ครูบาอาจารย์ไม่ตายเราก็ไม่ตาย ภาษาอีสานว่ายังไงล่ะจ้าเฝ้ากินพ่วมอยากจ้าเฝ้าปากพ่วมเครียด กำลังหิวอย่าพึ่งรับประทาน พระสงฆ์กำลังหิวก็อย่าพึ่งฉัน เวลาโกรธก็อย่าพูด เครียดกับโกรธความหมายเดียวนะ จะเฝ้าปากพ่วมเครียดอย่าพึ่งพูดเวลากำลังโกรธอยู่ อดใจได้เป็นพระ นั่นถ้ามันโกรธมากๆก็ท่องพุทโธถ้าไม่เห็นพุทโธก็ดูลมเข้ามากๆโกรธมากๆดูลมเข้ามากๆนั่นถ้ากำลังหิวอยู่ไปรับประทานมันจะเป็นกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ทำอะไรกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ลูกชายไปทำงานมันหิวไถนาเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา โยมพ่อโยมแม่อยู่ในบ้านก็ยุ่ง ทั้งหมูทั้งเลี้ยงเป็ดทั้งเลี้ยงไก่ทั้งส่งนอกไปโรงเรียนทั้งตำข้าวหามนาบอะไรก็ทำภาระอยู่ อดเอาเถอะลูกอดเอาเถอะลูกหิวหน่อยก็ไม่เป็นไรดอกหิวยังไงมาทำงานแต่ ก่อนสว่างนุ่น ไถนาได้กี่รอบแล้วทำไมมาสาย มาก็ไม่ใช่มาตัวเปล่าทั้งหนึ่งหาบลูกทั้งหนึ่งหาบก้องเขา ทั้งหนึ่งจูงงัวทั้งก้อนทั้งหนาก็เป็นข้วย ไม่จะไปโกรธได้แม่ว่าแม่มาสายโอ้นั่นแหละถ้าความ หิวมันมา ติบเข่าใหญ่เท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่ก็ว่าติบเข้าเล็ก เห็นไหมทั้ง ท้ายเมื่อกี้ก็เสียงแต่ทั้งท้ายคนดัง พอได้ที่แล้วเข้ามาที่แล้วก็เงียบกำหนดนั่งสมาธิถือโอกาสเข้าในศาลาแต่ไม่พูด นั่น มาจากอายท่านผู้ว่า ฝึกมาทุกวันบอกมาทุกวันอย่าให้มีเสียง ผู้รับประเคนคือจักนะแม่ แต่มันหลายภาชนะมันนั่นเหมือนกับใส่จัก หม้อสองหม้อก็แล้วตัว หลายอันก็เรียกนั่นเรียกนี่เรียกนั่นเรียกนี่ ใช้เวลาเยอะแยะแทนที่จะเสร็จเมื่อไหร่แล้ว แล้วประเคนสิ่งของอะไรมันแหลวเหมือนกันกับเทลงหม้อเดียวเทลงหม้อเดียวนั่น อยู่ในท้องเราไม่มี ถ้วยไม่จานหรอก ผู้ที่ไม่เคยใบตองรู้จักไหมล่ะ คือให้พี่หลอกแต่ รถวัดวัดหลวงพ่อพี่ตาให้ ฉันเขาใส่ท่านอาหารใส่ใบตอง ไม่รู้หรือแล้วว่าเราเป็นผีหลอก พูดกันอยู่บ่อยๆผีหลอกคนบ่มีวันหายคนบ่ตายบ่หลอกมาหลอกกันได้ตัวตนเองนั้นมันหลอกตนเอง หลอกตนเองแล้วก็ไปหลอกคนอื่นทำให้เป็นอย่างนู้นทำให้เป็นอย่างนี้นั่น ใส่อะไรลงไปก็ไปลงท้องเหมือนเดิมนั่นแหละ คนเราชอบยุ่งพูดตรงนี้ถ้าอยากไปสวรรค์นิพพานกับพระเจ้าอย่าไปคิดให้มาก ทำตามแนวทางของพระเจ้า พระพุทธเจ้าไปเอาอาหารก็ไม่เห็นมีถ้วยมีจานเรา บิณฑบาตใส่ จะ บาตรมาแล้วก็มากลับนั่งไม่รู้ว่า มีอาหารหรือไม่มีอาหารฉันนิดๆหน่อยๆใส่น้ำลงไปเยอะๆมันก็อิ่มแล้ว นั่นเรียบง่ายพระเจ้าสอนง่ายๆแต่เราชอบยุ่ง อย่าให้ของเหลือมากเด้อ แต่มัน เหลือหลายก็ใส่ไปหน่อยๆเมื่อรุ่นทอดลงไปทอดลงไปพระสงฆ์ก็เหมือนกันอย่าให้ของเหลือเศษเหลือเดน ให้ฉันหมดพอดี ถ้ามันฉันไม่หมดวันหลังผ่อนลงไปผ่อนลงไปเอาวันนี้เท่ากำปั้น มันฉันไม่หมดเอาครึ่งกำปั้นนั่น นั่นแหละวิธีฝึกหัด ปฏิสังขายโยนิโสบินดาปาตังพิจารณาอาหารให้เรียบร้อยให้ละเอียด อาหารในบิณฑบาตเคี่ยวเคี่ยวกลืนกลืนเคี่ยวเคี่ยวกลืนกลืนอย่าไปคิดคำนึงว่าอร่อย บางทีก็ไอปุ๊ออกมาก็กลืนลงไปกับขี้เทอมตัว ทำตาค่ายออกก็โอ้ยขี้เดียดขี้เดียด นั่นเขาจกเขาใส่บาตรก็ว่าขี้เดียดมือกัน โอ้ยทำตาขี้เดียดกลางคืนคือนอนกัดกันอยู่ <coughs> อดรนทนเอา อดใจได้เป็นพระ พยายามเน้นความสงบพวกมาวัดก็เน้นความสงบเข้าในศาลาแล้วต้องสัจจะเอาไว้ จะไม่พูด นั่นแหละ ถ้าตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน ด้วยอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมญาติพี่น้องโดยเฉพาะพวกเข้ามาประพฤติปฏิบัติศีลธรรมพระเจ้าประสงค์ก็ดีบรรพชาอุปสมบทเป็นสามเณรเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันดับต่อไปพวกเราก็ทำสังอนิจจา ส่งบุญกุศลที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัตินี้ให้พระองค์ท่านเข้าสู่พระนิพพาน มีความสุขความสำราญชั่วกาลนาน ปนมมือเด้อ อนิจจาวตาสังขา